สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อสบายดีผู้อยู่ใกล้และอยู่ไกลนะครับ ครับผมวันนี้เขาก็สิมาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำกินคือเก่าเนาะก็อยู่หมู่เก่าหมู่เดิมนี่แหละ บ่ได้ไปทางใด ก็สิ ทำกับข้าวนะครับ มื้อนี้ ซื้อกับข้าวอยู่ที่ รถพุ่มพวงเนาะ หรือว่ารถขายกับข้าวนั่นแหละ กับข้าวครับกับข้าว เนาะ มื้อนี้สิมาเฮ็ดยำนะครับ ยำเล็บมือนางว่าซ่านเถาะ <laughs> ก็สิมาเฮ็ดนี่ตอนนี้กำลัง ตั้งน้ำเนาะไปมาเบิ่งกันโลด ครับตอนนี้เขาก็เตรียม หัวหอมแดงนะใส่หอมแดง บ่ใส่หอมใหญ่ วัตถุดิบ พริกบ่มีกระเทียม ลืมซื้อ พริก มะนาว มะเขือเคียหรือว่ามะเขือเทศแล้วก็หอมแดงผักชีต้นหอมแล้วก็ผักตังชายนะครับ นี่อันนี้ก็คือเล็บมือนางหรือว่าตีนไก่นั่นเอง นี่ก็ส่วนนี้จะเป็น ผักกาดหอมเนาะหรือว่าผักอหย่างนะ ผักกาดหอมหรือว่าผักอย่างว่าบ้านเออลืมนะ ผักสลัด ผักสลัดเนาะไปมาเบิ่งหม้อกันเดือดหรือยัง หม้อก็เริ่มสิเดือดแล้วเดี๋ยวเราสิเอาตีนไก่มาลวกเนาะ ลวกสัก5 นาที เพื่อให้ สุขอนามัยนะครับไปเดี๋ยวเราสิมา ดูตอนต่อไปนะครับ มาครับพี่น้องเดี๋ยวสิมาหั่นผักหั่นหญ้านี่ก็คือ signature เนาะ ของแท้ของแท้ พริกเขาก็สิตำเอาเด้อ เดี๋ยวเราจะมาหั่น ผักรอให้น้ำเดือดสักหน่อยหนึ่ง นี่คือ สิ่งที่เราต้องทำ หั่นผักเนาะ หั่นผักหั่นผัก บ่หั่น หั่นหนาๆเนาะหั่นยาวๆ ถึง มีอรรถรส เวลาหยับ ชี ต้นหอม ลงไป ลูกน้อยๆนี่ผ่าครึ่งเลย เพราะว่าเป็นคน ที่มักกินมะเขือเครือเนาะ เฮ็ดชิ้นใหญ่ๆไป หั่นหอมหั่นนั่นใดก็ได้เนาะแล้วแต่มัก คนก็มันหั่นขวางคนก็หั่นตัด แต่หั่นตัดมันก็สิออกมาเป็นแว่นๆเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้คือหั่นตัดอันนี้คือหั่นทั้งขวางทั้งยาวหั่นนะอันนี้หั่นขวาง ตัด แล้วมันก็สิออกมาเป็นทรงนี้นี่นี่นี่ ถ้าหั่นแบบนี้ สิออกมาเป็นแบบนี้ มันไม่แซ่บ นะ มะนาวสิผ่าครึ่งไว้เลยรอ มะนาวไร้เม็ด แสบตาจิ้วๆเลยแบบพี่น้องเอ้ย ใส่2หน่วยก็พอแล้วเนาะ ไร้เม็ดไปสั่นนี่เม็ดเต็มเลยไป เดี๋ยวเราสิมาเบิ่ง กันว่าน้ำเฮาเดือดหรือยัง โอ้น้ำเดือดแล้วพี่น้อง น้ำเดือดแล้วน้ำเดือดแล้ว เราก็สิยิบเอาตัวนี้ลงไปเลยเนาะนี่ ลงเลย ใส่เกลือนิดนึงเนาะก่อน ตอน นี่ก็ได้ ปิดฝาไว้ลวกสัก5 นาที ครับผมเดี๋ยวมาเบิ่งตอนต่อไปครับมา พริกเขาสิตำมาเนาะ เบิดละมาเดี๋ยวเขาสิตำพริกกันก่อนดี นี่ สาก อันนี้ยับออก เห็นมาละ นี่ พอเอาประมาณนี้เนาะ ไม่ต้องละเอียดมาก ไป ตอนนี้ก็ หม้อเขาเดือดแล้ว ถอดปลั๊กเลยครับ สุกหลายสิบ่แซ่บ หม้อเดือดแล้ว นี่ก็คือหม้อหุงข้าวเนาะ ข้าวแลงเด้อพี่น้องเด้อ ว่านั่นสิว่า 5 นาทีแค่ 2-3 นาทีนี่ก็หด เหลือหน่อยเดียว บ่ฮอด 5 นาทีดอก เพราะว่าของเขาทำสุกมาแล้วเนาะ แต่ว่าเราอยากเฮ็ดลวกให้มันสิ เอาหนึ่งจักหน่อยหนึ่งเนาะพี่น้อง ไป ตามมา สิบ่ได้ใส่หม้อนี่บ่ละบาดนี่ มาเบิ่งตอนคนก่อนเนาะ ตอนนี้วางสะก่อน โจะสะก่อนพี่น้อง มา บาด เอาก็สิเริ่ม ปรุงเนาะ พริกลงไป พริกลง ผัก เห็นบ่ล่ะ นี่ ผักลง อันนี้เราก็สิปรุงเนาะ ปรุงด้วย เกลือ ชูรส นี่ ซิกเนเจอร์ ของแท้ น้ำปลานะครับ ปลาร้านี่บ่แม่นปลาร้าหล่น ปลาร้านั่นเด้อ ปลาร้าดิบ พอ คนเลยครับ คนเลยนะครับ แล้วแต่นะพี่น้องสูตรไผสูตรมันบ่ว่ากัน ผมบ่ค่อยกินน้ำปลาบ่ได้ซื้อว่าซั่นเถาะ บ่ได้กินมันก็เลยบ่ได้ซื้อมาไว้ใส่เกลือเอาใส่ปลาแดกมันก็เข้มปานใดแล้ว นี่โอ้ยตัวนี้ลงที่หลังบาดนี้มา ส่งดิ่งลงไปเลย ปานยัง เป็นไดเป็นไดนี่ สีสันน่ากินมากเลย แต่ในกล้องจะเป็นอีกแบบนึงนะพี่น้อง กลิ่นหอมที่สำคัญ หมักนาวบาดนี้ น้ำลายใช่ไหม สุดยอดสุดยอดนะ น้ำลายครับ เดี๋ยวปี๊ดเลย อันนี้ครับมีนะโอ้ยตาย โอ้ เป็นได้ นี่เป็นได้ สีมึงดู สีมึงน้ำนี่พี่น้องน้ำเข้มจ้นจังเยยนี่ แซ่บ โอเค รอรุ้นตอนกิน เสร็จแล้วเราก็จัดจานแล้วก็ลงเลยนะพี่น้องเนาะ นี่ เป็นจังได บ่มีเด้อผักชีโรยหน้า เพราะนี่คือความจริงล้วนๆเป็นไดล่ะพี่น้อง ไปบาทนี้ กินข้าวนำกันเด้อ มาครับพี่น้องกินข้าวแลงนำกันเด้อ เมื่อสุขุสุคน นี่ กล้องหน้าจะเป็นอีกแบบนึงเนาะนี่เด้อนี่เด้อ เอา จับเบิ่งนี่แต่งเรียบร้อยแล้ว มาครับกินข้าวน้ำแลงนำกัน เบิดสุขุสุคน หิวแล้วพี่น้อง ตอนนี้ก็ทุ่ม 15 นาทีเนาะ เค็ม เค็มปลาแดก ใส่ทั้งปลาแดกใส่ทั้งเกลือ <laughs> สุดยอด กินข้าว มะเขือเทศ เดี๋ยวมาทางนี้เนาะ ห่อกับชีโคกๆในจักหน่อย มะเขือเทศ ตุกน้ำ รองทงรองเท้า ว่ากัน ห้องท้ายโสดเนาะ เสียงพัดลมมันสีดังนะเด้อพี่น้อง ฮอต สดน้ำ ก็บ่เข้มปานใด กินผู้เดียวก็บ่อยากคักปานใดเบิ่ง ลืม เห็นหรือบ่ ต้องมีตัวนี้นำ <laughs> น่ะ นานๆทีเด้อพี่น้องเอ้ยอย่าว่ากัน เดือนหนึ่งตั้งแต่มาแต่บ้านแล้วก็หากันมานี่แหละ ก็บ่ได้ว่าสิกินตลอดดอก เหล้ายาปลาปิ้ง บ่เป็นเจ้าของเป็นคนดีครับ ก็บ่ได้เป็นว่าคนดีหรอกเนาะ แต่ว่าเฮาก็อายุ หลายก็ควร สุขภาพเพื่อสุขภาพเจ้าของนั่นแหละ กินอยู่ว่าบ่กินก็กินเป็นเวลาเวลาเนาะเลิกงานแล้วมากินนานกินที เดือนละเทื่อสองเทื่อ นอนว่าบ่กินเหล้ากินเบียร์น่ะจังบ่มีหมู่มีพวก <laughs> ฮ้อน ขันยองๆแยะๆเอาละ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนะพี่น้องเฮ็ดกับข้าวกิน คือเก่าน่าจะเฮ็ด ก็มื้อนี้ก็เฮ็ดเมนู ยำตีนไก่เนาะ หรือว่ายำเล็บมือนางเสียอย่างเดียวบ่มี ลืมซื้อวุ้นเส้นมานำ โอ้เสียดายครับ ถ้ามันใส่วุ้นเส้นนี่แล่มเลย เอาคือสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องทุกคนอยู่ดีมีแฮงเนาะ อย่าเจ็บอย่าจนเฮงๆรวยๆเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม อย่าลืมอย่าผ่านโฆษณาถ้ามีเนาะ ฝากเบิ่งให้จบให้เด้อพี่น้องเด้อเพราะว่า ไอ้ ช่องน่ะผ่านแล้วเหลือแต่เวลายังบ่ผ่านเนาะ สำหรับคลิปนี้อยู่ดีมีแฮงเฮงๆรวยๆขอบคุณครับ